หลายคนค่ะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนสำหรับทางด้านนักร้องลูกทุ่งสาวค่ะอย่างสาวลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอหรือว่าน้องนารีนาถเชื้อแหลมน้องสาวคนสวยของสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะซึ่งปัจจุบันก็ต้องบอกว่าน้องลิลลี่ค่ะได้ออกมารับงานเองแบบเต็มตัวโดยจากก่อนหน้านี้ก็จะเป็นที่ทราบกันดีว่าน้องลิลลี่เนี่ยได้รับงานคู่กับพี่สาวแต่พอโตขึ้นค่ะทั้งคู่ก็ได้แยกกันรับเป็นวงของตัวเองก็เรียกได้ว่าเติบโตกันไปอีกขั้นซึ่งทางด้านน้องลิลลี่ค่ะต้องบอกว่าเราหลายๆคนก็เห็นกันมาตั้งแต่น้องเนี่ยอายุแค่ สิบสี่สิบห้า ปีเดินสายร้องเพลงตามพี่สาวและในอดีตค่ะก็ต้องบอกว่าหนีไม่พ้นจริงๆค่ะสำหรับดราม่าของสาวลิลลี่ที่มักจะโดนเปรียบเทียบกับพี่สาวของเธอแต่เธอเองค่ะก็ไม่ได้สนใจและปัจจุบันเมื่อโตขึ้นสาวลิลลี่ค่ะก็หันมาดูแลตัวเองมากขึ้นพอเป็นสาวก็มีการไปฉีดหน้าไปฉีดแก้มไปฉีดเหนียงไปฉีดคางรวมถึงมีการฉีดปากด้วยซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะใบหน้าของสาวลิลลี่เนี่ยในปัจจุบันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมากๆหลายๆคนที่ได้เห็นค่ะก็เข้ามาชื่นชมใบหน้าของสาวลิลลี่ตอนโตกันอย่างมากมายว่าดูสวยขึ้นกว่าเดิมและดูเป็นสาวขึ้นมากๆซึ่งก็ต้องบอกว่าทางนี้ค่ะไม่ใช่แค่จากการทำหน้าฉีดหน้าอย่างเดียวนะคะแต่ว่าด้วยความที่น้องโตขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้หน้าของน้องค่ะดูโตขึ้นแล้วก็ดูมีมิติแล้วก็สวยขึ้นนั่นเองและคลิปล่าสุดค่ะที่ทางด้านสาวลิลลี่เนี่ยได้ออกมาโพสต์กับพี่สาวอย่างสาวเจนนี่ซึ่งหลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าตอนนี้ใบหน้าของสาวลิลลี่กับสาวเจนนี่เนี่ยคล้ายกันมากๆจนแทบแยกไม่ออกเลยทีเดียวก็เรียกได้ว่าค่ะตอนนี้ทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยสวยแข่งกันสุดๆไปเลยค่ะและเชื่อว่าหากน้องลิลลี่ค่ะโตขึ้นยิ่งกว่านี้อีกใบหน้าเนี่ยก็จะต้องยิ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆและน้องลิลลี่ก็ต้องบอกว่าฉายแววความสวยมากขึ้นเรื่อยๆด้วยและไม่เพียงแค่หน้าตานะคะเพราะว่าตอนนี้หุ่นก็ต้องบอกว่าเป๊ะปังสุดๆค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์